นี่ครับ มาดูวิชาสะเดาะกร ท่องคาถาในใจครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วหยิบ ค้อนกับสกัดขึ้นมา จัดการเลยครับ นะครับ หลังจาก ทุบอยู่นาน สภาพเป็นอย่างนี้ครับ ทนจริงๆ ยังไม่ออก ทำยังไงก็ไม่ออก บอกได้เลยว่า ถ้าคุณใช้รุ่นนี้ไปล็อกบ้าน รับรอง อุปกรณ์พวกนี้ ไม่สามารถทำอะไรมันได้ ถ้าคุณมั่นใจว่า สายคล้องคุณดี แนะนำกุญแจรุ่นนี้ครับ เลื่อยตัดไม่ขาด ค้อนทุบไม่ระเบิด